ไม่จริงมั้ง ฉันคงไม่สวยมั้ง แสดงว่า นายสวยแน่แน่
โอ้
อุ๊ยตาย ฮะ ทำไมห้องน้ำไม่อยู่ตรงนี้นะ
คุณจะไปห้องน้ำเหรอ
ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อผมจะพาคุณไปนะ
อืม กล้าดีจริงๆนะเฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย ฮะเฮ้ย นี่
นี่ตำรวจนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ฮะเฮ้ย นี่
โอ้โอ้
ฮะ
คุณจะทำอะไรนะ
ฮะเฮ้ยคุณเป็นตำรวจฮ่องกงเหรอ
ก็ใช่ไงฟังผมก่อนได้ไหมผมเป็นตำรวจ
ว้าย เอ้ย
คุณครับมีโรคจิตใช่ไหม
นู้นทางนู้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโทษนะ
ว้ายว้ายว้าย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แต่แล้วแต่แล้ว นี่ ไหวหรือเปล่าเนี่ยตำรวจฮ่องกง ขาของเขาเหมือนกระบองเพชรเลย ดูไม่ออกหรือว่าเป็นผู้ชายอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
โอ๊ย อยากจะอ้วกรีบเอามือถือออกมาเถอะคิดว่าหอมนักหรือไงอ่ะ
คิดว่าผมอยากทำเหรอมันติดแล้ว
งั้นก็ไม่ต้องเอาแล้วซื้อเครื่องใหม่เถอะ
ไม่ได้ข้างในมีข้อมูลสำคัญทิ้งไม่ได้หรอก
ได้ฉันช่วยเอง
ฮะ
นี่
นี่ นี่ นี่